ผมรักที่นี่ ตึก เอ็มไพร์สเตท มีความหมายกับผมอย่างมากเลยมันหมายถึงชีวิตมันหมายถึงความสุขหมายถึงความสำเร็จ
แจ็คโบรดเดินทางย้อนเวลาทุกครั้งที่เขาขึ้นลิฟต์ไปยังสำนักงานของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ตึก เอ็มไพร์สเตท เปิดขึ้น เขาเป็นหนึ่งในผู้เช่ารายแรกๆ เมื่อธุรกิจอัญมณีของเขาเติบโตขึ้น เขาก็เคลื่อนย้ายธุรกิจชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นและสูงขึ้น ตอนนี้ด้วยอายุ แปดสิบเอ็ด เขายังบรรลุถึงจุดใหม่
เอาเอาวางไว้ตรงนอกประตูนั่นก่อนนะแล้วจะมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ล่ะ
Empire Diamond กำลังมุ่งขึ้นสูงขึ้นอีกครั้ง จากชั้นที่ หกสิบหก ไปสู่ชั้นที่ เจ็ดสิบหก การเคลื่อนย้ายที่ต้องใช้เวลาเตรียมการหลายปี
เออผมเป็นผู้เช่าดั้งเดิมคนสุดท้ายผมเองก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่นี่มันเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าคุณทำดีคุณคุณก็จะได้อยู่ชั้นสูงขึ้น
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
และตอนนี้ผมจะขึ้นไปอยู่ชั้นที่เจ็ดสิบหก เอานี่ขึ้นมาครบทุกคนหรือยังเนี่ย
ในทางธุรกิจความสำเร็จหมายถึงการเคลื่อนที่ขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลที่ตึก Empire State พยายามครอบครองขอบฟ้าของนิวยอร์ก
ก่อนจะมีตึก Empire State นิวยอร์กมีตึกระฟ้าไม่มากนัก และตึกระฟ้าจำนวนมากเกิดขึ้นเพราะราคาที่สูงของที่ดินในตอนนั้น
มีการแข่งขันอย่างน่ากลัวในนิวยอร์กในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งเกิดขึ้นจากการบูมของเศรษฐกิจ เรามีตึกระฟ้าเกิดขึ้นตึกแล้วตึกเล่าซึ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตึกวูลเวิร์ธครองสถิตินั้นด้วยความสูง ห้าสิบแปด ชั้น แต่ตึกไครสเลอร์ก็ประกาศตัวจะครอบครองขอบฟ้าของนิวยอร์ก และเพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ประธานของ General Motors จอห์น เจ ราฟครอฟต์เชิญอดีตนายกเทศมนตรีนิวยอร์ก อัล สมิธ เป็นหัวหอกในโครงการที่ต้องการเอาชนะคู่แข่งสำคัญของ จี เอ็ม
พวกเขาจะร่วมกันสร้างตึกซึ่งมี แปดสิบ ชั้น ให้สูงกว่าตึกไครสเลอร์ ทางไครสเลอร์จึงตัดสินใจว่าจะสร้างตึกให้สูงกว่าตึก เอ็มไพร์สเตท ที่วางแผนไว้ในตอนนั้นนะครับ เขาจึงเพิ่มโครงเหล็กสแตนเลสสตีลที่ยอดของตึกไครสเลอร์ ทำให้มันมีความสูงถึง หนึ่งพันสี่สิบหก ฟุตด้วยนะครับ และคุณคิดว่าลาฟคอฟและสมิธทำอะไร พวกเขาบอกว่าเฮ้ยเราจะเพิ่มเพนท์เฮาส์อีกห้าชั้นที่ชั้น แปดสิบแปด ทำให้ตึกของพวกเขามีความสูงถึง หนึ่งพันสี่สิบแปด ฟุต Empire State ถูกวางแผนในช่วงเศรษฐกิจกำลังบูมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พวกเขาประกาศเปิดตัวตึกในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วเดือนตุลาคมก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ
เศรษฐกิจตกต่ำไม่ใช่ช่วงเวลาของการลงทุนแบบนั้น แต่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ การก่อสร้างก็เริ่มต้นขึ้น และกลับกลายเป็นว่าช่วงเวลาของโครงการไม่มีทางดีกว่านี้ มีแรงงานเหลือเฟือที่ต้องการทำงาน และโครงการนี้ก็ทำลายสถิติทุกอย่าง ทุกสัปดาห์ตึกสูงขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วสี่ชั้นครึ่ง และขณะการก่อสร้างดำเนินไป คนงานชาย สามพัน คนทำงานอยู่สูงกว่าพื้นมากกว่า หนึ่งพัน ฟุต
พวกเขาจะโยนหมุดร้อนๆไปมาเหมือนกับลูกเบสบอล และใช้คีมคีบมันเพราะว่ามันร้อนมากเลย ทุกวันผมเดินผ่านไปเฝ้าดูมันเหมือนกับการดูลูกของคุณเติบโตขึ้นเพียงแต่ว่ามันเร็วกว่ามากเท่านั้น
วันที่หนึ่งพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มากกว่าหนึ่งปีเล็กน้อยหลังจากเริ่มสร้าง อัลสมิธและผู้มีชื่อเสียงต่างๆเปิดประตูตึกแห่งศตวรรษ สองเดือนต่อมาแจ็คโบรดก็ย้ายเข้ามาในชั้นที่เจ็ด
ผมคิดว่าที่นี่เป็นที่ดีสำหรับธุรกิจของผม คุณแค่บอกว่าตึก Empire State และคนก็จะรู้ทันทีว่าคุณอยู่ที่ไหน อัลสมิธเรียกผมว่าแจ็คและผมเรียกเขาว่าผู้ว่าการ และเราก็เป็นแค่คนสองคนในตึก Empire State ในตอนนั้น นอกเหนือจากคนคุมลิฟต์ พวกเขาเรียกมันว่าตึก Empty State ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆมันว่างเปล่าเลยล่ะ
ฝ่ายบริหารจะวิ่งไปมาเพื่อเปิดไฟในชั้นที่ไม่มีคนอยู่เพื่อให้สร้างภาพว่ามีคนอยู่ในตึก
และคู่ต่อสู้คือตึกไครสเลอร์มีส่วนเพิ่มเติมอย่างไม่คาดคิด
ผู้บริหารตึก Empire State ตระหนักว่าถ้าเราเอาชนะไครสเลอร์ได้โดยการสูงกว่าพวกเขาเพียงสองฟุต ผู้คนก็จะเข้ามาแล้วก็ทำอย่างเดียวกับเรา พวกเขาตัดสินใจว่าจะเอาหอสูงสองร้อยฟุตไปไว้ที่ยอดตึก Empire State และเป็นสถานที่ใช้การได้และเป็นแผนการที่ประหลาดมากที่ใช้ตึกเป็นฐานสำหรับเสาอากาศ
ผมเฝ้าดูพวกเขาพยายามจะติดตั้งหอคอยนั้นที่บนยอดของอาคาร และพวกเขาพยายามอยู่หลายชั่วโมงด้วยวิธีการต่างๆเออพวกเขาจะส่งคนขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้มันจึงเป็นเรื่องตลกในตอนนั้นที่พวกเขาคิดว่าจะใช้งานมันจริงๆ
แต่นั่นไม่ใช่การเฉียดกับเครื่องบินครั้งสุดท้ายของตึกนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แจ็คย้ายขึ้นไปอยู่บนชั้นที่ สิบสี่
ทันเวลาได้เห็นเครื่องบินพุ่งเข้าใส่ตึก Empire State เออในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่อง บี ยี่สิบห้า ชนเข้ากับตึกชั้นที่ เจ็ดสิบเก้า ผมจำได้ว่าตึกนี้เหมือนกับคบเพลิงและเหมือนกับทั้งตึกกำลังลุกไหม้อย่างนั้นแหละ
มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คน และบาดเจ็บ ยี่สิบห้า คน และแรงชนทำให้เกิดรูโหว่ที่ตึก Empire State ทนกับแรงชนได้ ห้าปีต่อมาแจ็คย้ายไปอยู่ชั้นที่ สิบห้า และ สิบ ปีหลังจากนั้นเขาก็มาอยู่ในชั้นปัจจุบันคือชั้นที่ หกสิบหก
ระวังบันไดนะ
ตึก เอมไพร์สเตท สูง หนึ่งร้อยสอง ชั้น และในวันนี้ในชั้นที่ เจ็ดสิบหก แจ็คโรดกำลังอยู่จุดสูงสุดของโลก
เอาเนี่ยเหลือกุญแจ
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่แหละค่ะกุญแจค่ะ
โอ้ขอบคุณมากหนู ตึก เอมไพร์สเตท คงต้องภาคภูมิใจในมรดกของมันเพราะมันยังคงเป็นตึกที่ยิ่งใหญ่ มันมันเป็นโลกของการค้าเป็นตึกที่ยิ่งใหญ่ ผมรักที่นี่และจะรักต่อไป